สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกันทุกท่าน ชาวลัคนาราศีกันคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม ตำแหน่งตัวเอง รับทรัพย์ชิ้นใหญ่ได้บ้านได้รถที่ดินเจรจาออนไลน์พารวยเช่นกันค่ะ ต้นเดือนธันวาคมนะคะ เจ้าราศีกันดาวพฤหัสบดีเดินหน้า สาม ธันวาคมนี้ เดินหน้าเล็งลัคนาด้วยนะคะ สิ่งที่ติดขัดก็จะหลุดออกไปอย่างง่ายดายเลยค่ะชาวกัน มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถได้ที่ดินนะคะ ความรักดูดีขึ้นเลยค่ะ ตัวเองนะคะดาวพุธเด่นมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกัน ดาวตัวเองดาวพุธนะคะ ย้ายมาจากเรือนพันธุมาจบที่ปัตตานี มีเกณฑ์ไปเกี่ยวกับครอบครัวญาติพี่น้องพ่อแม่ทำอะไรก็รีบทำเลยนะคะ จะมีงานที่บ้านมามากขึ้น ดาวพุธเดินหน้าถึง ยี่สิบ ธันวาคม หลังจากนั้นก็จะเดินถอยหลัง แต่ก็ยากเหนื่อยนะคะ พอเดินถอยหลังมันจะรู้สึกยากรู้สึกเหนื่อยรู้สึกยึกยัก แปดธันวาคมไปแล้ว ดาวศุกร์ย้ายตาม วันที่ สิบหก ธันวาคม ดาวอาทิตย์เทวีโชคประกบตัวของชาวราศีกันเลยค่ะ จังหวะดาวดีๆเข้ามานะคะฉกฉวยโอกาสเข้าไว้นะคะ หลังวันที่ ยี่สิบ ไปแล้วจะยากนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นต้องทำใจนะคะ ชาวราศีกันเกี่ยวกับเรื่องการเงินค่ะ ดาวศุกร์เป็นปฐมเกณฑ์นะคะ แปดธันวาคมย้ายออกได้ตำแหน่งดีมหาจักรเลยนะคะ ดาวศุกร์ได้มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ กว่าจะได้บุกบั่นฟันสงเสงลุยทำได้เงินก้อนใหญ่ แน่นอนนะคะเพราะดาวศุกร์เป็นสัมพันธ์กับภพพันธุ พ่อแม่ญาติพี่น้องทำอะไรเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์โดดเด่นมากค่ะกลางเดือนไปแล้วนะคะ สิบหก ธันวาคมได้เทวีโชค ได้จากออนไลน์ รีบลุยรีบทำจะประสบความสำเร็จมากค่ะ โชคลาภผู้หญิงมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทอง ถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ต้องเสี่ยงกับผู้หญิงนะคะ ซื้อตอนกลางวัน แม่ระบุด้วยนะคะว่าต้องซื้อตอนกลางวันบ้านรถที่ดินเลขที่บ้าน เกี่ยวกับรถเกี่ยวกับที่ดินเลขที่ดินที่ในใบโฉนดประมาณนั้นนะคะการงานดาวพุธไปอยู่ในภพพันธุ บ้านรถที่ดินเราอาจจะมีการซ่อมบ้านซ่อมรถตกแต่งต่อเติมวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมไปแล้ว เดินถอยหลังนะคะ เพราะฉะนั้น งานที่ว่าเราทำอยู่จะต้องเป็นงานเก่าๆของเก่าๆปัดฝุ่นรีโนเวทใหม่ทำใหม่ไปนะคะจะดีทำหลายหลายรอบทำรอบเดียวไม่ผ่านเหนื่อยหน่อยดาวอังคารอีกดวงได้ราชาโชคถอยหลังกลับมาอยู่ภพสุภะผ่านสหัชชะเดินทางต่างประเทศแก้ปัญหาพารวยได้งานมีโชคมีลาภเข้ามาประสบความสำเร็จเลยนะคะชาวกันนะคะเพราะฉะนั้นครอบครัว ชาวกันนะคะครอบครัวหายเจ็บหายป่วยมีความสุข happy สนุกสนานมีความมีคนใหญ่โตเข้ามาที่บ้านเพื่อที่จะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลหาเงินได้ได้โชคได้บ้านได้รถแม่ดีจังเลยนะคะชาวลัคนาราศีกันความรักชาวลัคนาราศีกันคนมีคู่นะคะดาวพฤหัสบดีภพปัตตนิดีค่ะคุยเข้าใจมีความสุขจัดบ้านจัดห้องใหม่ให้ดีมีความรักมีความสุขสะอาดนะคะทำบ้านให้สะอาดมีแสงสว่างลอดเข้ามามีเกณฑ์ที่จะได้ลูกนะคะถ้าอยากจะมีนะคะถ้าไม่อยากมีก็แล้วแต่คุณคนโสดมีเกณฑ์เจอคู่ใกล้บ้านแถวบ้านนี่หน้าปักซอยประมาณนั้นนะคะในบริเวณใกล้บ้านพุธศุกร์มีคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารลูกบริวารนะคะลูกบริวารลูกน้องบริวารของชาวลัคนาราศีกันโครงการโปรเจกต์ต่างๆที่คิดไว้เข้ามาเลยนะคะเรื่อยๆเข้ามาเลยนะคะลูกบริวารลูกน้องอยากมีลูกไว้สืบตระกูลมีได้เลยค่ะดาวเสาร์เดินหน้าดาวมฤตยูมาแจมอีกตั้งแต่เดือนธันวานะคะเฮงสุดๆเลยค่ะเฮงต่อเนื่องเลยนะคะชาวลัคนาราศีกันขอให้โชคดีนะคะ ชาวราศีกันจะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเลขโชคก็มีนะคะหนึ่งมีหนึ่งห้ามีสี่มีศูนย์มีแปดคุณจะเอาเลขอะไรก็เรื่องของคุณนะคะเพราะฉะนั้นหมอก็บอกไปแล้วนะคะหมอเขาฝากคลิปสิบสองราศีในช่อง YouTube ชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา กดไลค์กดแชร์กด subscribe หมออ้อยด้วยนะคะแล้วก็ทางช่อง TikTok และก็ทาง Facebook ชมได้สามช่องทางค่ะวันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ช่วง สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นขอหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสนใจดูดวงชะตาราศีกับหมออ้อยได้ดีไลน์ punyawat dot oil นะคะ add ไลน์เข้ามาเลยหรือโทรเข้ามา ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า ห้า หก สาม หก สี่ ค่ะสุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านมีโภคทรัพย์ตักไม่พร่องหมดหนี้หมดสินหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยไม่มีใครมาเบียดเบียนเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมีสุขภาพที่ดีสวัสดีค่ะ